กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแม่มณีอีกคือเก่าเนาะจ้า จ้ามื้อนี้แม่มณีสิพามาเฮ็ดขันหมากเบ็งเก้ากาบเนาะพี่น้อง จ้านี่ที่เฮ็ดไว้เป็นตัวอย่างเนาะ อ่ามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง จ้าพันใส่นิ้วชี้แล้วก็ พัน หลายๆรอบเนาะพี่น้องเนี่ยจ้าแล้วก็เหลือรู ไว้นำเนาะเพื่อว่าสิได้ใส่ดอกไม้เนาะพี่น้อง จ้าเสร็จแล้วก็มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง อ่าแม่มณีสิเฮ็ด เก้าชั้นเนาะจ้า เรียงกันจนกว่าสิได้เก้า กีบเนาะพี่น้อง จ้าก็เรียงให้ลด หลั่งลงมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง จ้า ทีนี้ก็มาม้วนกล้วยเนาะพี่น้อง ม้วนกล้วยแม่มณีใช้ใบตองสามแผ่นเนาะจ้า เพื่อความแน่นหนาเนาะ จ้า ทีนี้เราก็มาเริ่มประกอบขันหมากเบ็งเก้ากาบกันเลยเนาะพี่น้อง แม่มณีสิใช้ตะปูเข็มเนาะจ้า ปักเข้าไปเพื่อความแน่นหนาเนาะพี่น้อง จ้า ทีนี้ก็มาประดับด้วยดอกไม้เนาะพี่น้อง แม่มณีใช้ดอกรักเนาะจ้า จ้าเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องขันหมากเบ็งเก้ากาบเนาะพี่น้องประดับด้วยดอกรักเนาะจ้าแม่มณีขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้าขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจเนาะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มณีนำเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องกับบ้านหลังน้อยๆหลังนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะกราบสวัสดีค่ะ